นี่ครับวันนี้ เรามาแก้ไขปัญหา ของเครื่องซักผ้ากันนะครับ เวลาซักน้ำจะไหลออกท่อระบายน้ำทิ้งตลอดนะครับ ปัญหา อันนี้ก็แก้ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ คือลูกยางตัวนี้ครับ นี่ครับ ลูกยาง ตรงท่อน้ำทิ้งนะครับสำหรับปิดเปิดน้ำทิ้งนะครับ นี่ครับมันใช้ งานนานๆหลายปีหน้ายางมันจะแข็งนะครับพอดีผมก็ได้ไปซื้อตัวใหม่มาแล้วนะครับ นี่ครับตัวใหม่ แล้วก็ผมก็ทำการเปลี่ยน เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับตัวใหม่ครับหน้ายางมันจะนิ่มนะครับ นี่ครับ กดดูหน้ายางได้นะครับ นี่ครับอันนี้ตัวเก่านะครับ นี่หน้ายางมันจะแข็งนะครับ ทำให้ น้ำสามารถลอดผ่านได้นะครับแล้วทำให้น้ำไหลออกจาก ท่อน้ำทิ้งตลอดนะครับ เรามาเปลี่ยนกันนะครับ อันนี้ ใส่ที่เดิมนะครับ เรามาซ่อมเครื่องซักผ้ากันครับน้ำ ไหลจากท่อน้ำทิ้งตลอดครับขณะซักนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ